สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละไม่เกิน สี่พัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota hilux Vigo สองจุดเจ็ด เบนซินคันนี้ติดแก๊ส ngv ปี สองพันสิบ ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะไว้ขนของผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะแถมหลังคา สองเมตรสิบให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตามไปดูกับแอมเลยค่ะ ว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ กระบะตอนเดียวเอาไว้ขนของคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ Toyota hilux Vigo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส ngv คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละไม่ถึง สี่พัน บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถขนของไปใช้งานนะคะ ติดแก๊ส ngv ต่างหากนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ เครื่องเสียงนะคะก็เป็น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ด้วยนะคะ ออปชั่นก็ไม่มีอะไรมากนะ เน้นขนของเลยค่ะ เน้นใช้งานเลยนะคะ นี่ค่ะ กระบะหลัง ใครอยากได้หลังคาสูงนะ เดี๋ยวแอมแถมให้นะ สองเมตรสิบนะ แถมให้เลยค่ะ ฟรีๆ มูลค่า สองหมื่น บาทเลยนะคะ เอาไว้ขนของกันแดดกันฝนค่ะ แก๊สอยู่ด้านล่างนะ เป็นแก๊ส ngv ค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ รถขับดีอะไรก็หาได้ง่ายด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ ปี สิบสอง นะคะ Toyota hilux Vigo นะคะ คันนี้ปี สิบสอง ค่ะ เป็น Vigo ตอนเดียวนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แก๊สเป็นระบบหัวฉีดนะคะ ก็สวยสภาพดีค่ะ หน้าเดิมนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ Toyota hilux Vigo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินติดแก๊ส ngv ปี สองพันสิบ ค่ะ ผ่อนไม่เกิน สี่พัน บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ